เมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้อ่านคำสั่งให้นายทักษิณชินวัตรไปรับโทษจำคุกใหม่อีก1ปีในฐานะที่ไม่ได้เคยปฏิบัติตามหมายสั่งหรือหมายขังของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจึงต้องไปเริ่มต้นใหม่นายทักษิณก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลแล้วก็ได้เดินทางไปเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเหมือนกับนักโทษทั่วไปแม้ว่าในช่วงค่ำจะมีการเปลี่ยนแปลงเรือนจำจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปเป็นเรือนจำคลองเปรมนายทักษิณก็ได้ปฏิบัติตัวเหมือนกับนักโทษทั่วไปคือการใส่ชุดของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของนายทักษิณที่ปฏิบัติตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ซึ่งถ้าหากว่านายทักษิณได้ปฏิบัติแบบนี้มาตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ที่นายทักษิณเข้าเรือนจำครั้งแรกมีการปฏิบัติโดยการทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็เปลี่ยนชุดนักโทษกักโรคซึ่งเป็นระเบียบโดยทั่วไปที่นักโทษจะต้องปฏิบัติแต่ว่าที่ผ่านมานายทักษิณไม่ได้ทำเช่นนั้นใช้ความเป็นนักโทษ VIP หรือที่เขาเรียกกันว่านักโทษเทวดาไม่ยอมเข้าเรือนจำแม้แต่วันเดียวไปพักอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลา 6 เดือนเมื่อครบการพักโทษก็ใช้สิทธิพักโทษการที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำวินิจฉัยหรือมีคำสั่งให้นายทักษิณไปติดคุกใหม่ตามหมายของศาลถือว่าเป็นการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมของประเทศไทยมิฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมของไทยก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์และจะทำให้ทุกฝ่ายขาดความเชื่อมั่นต้องขอขอบคุณนายทักษิณที่ไม่หนียอมรับชะตากรรมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยสมบูรณ์ซึ่งผมก็ได้ฟันธงหรือวิเคราะห์หรือยืนยันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าในคดีนี้นายทักษิณไม่หนีแน่นอนและพร้อมที่จะรับชะตากรรมหรือรับสภาพคำสั่งของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผมก็ยังวิเคราะห์ว่าคดีของสองพ่อลูกคือของนายทักษิณและของนางสาวแพทองธารใน3คดีจะรอดเพียง1คดีไม่รอด2คดีและสุดท้ายก็เป็นไปตามที่ผมได้วิเคราะห์ไว้และเป็นการยืนยันคำวิเคราะห์ของผมว่านายทักษิณไม่หนีคดีชั้น 14 อย่างแน่นอนและวันนี้ก็ไม่หนีจริงๆเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจริงๆก็ขอขอบคุณที่ทำให้คำวิเคราะห์ของผมไม่ผิดพลาดและก็ขอให้นายทักษิณได้ใช้สิทธิ์ในระหว่างอยู่เรือนจำเหมือนกับนักโทษทั่วไปในฐานะที่เคยเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำมาก่อนและก็ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกรมราชทัณฑ์อย่างเคร่งครัดก็อยากให้นายทักษิณได้เข้าใจและก็ทำใจว่าเมื่อสถานะความเป็นผู้ต้องขังหรือความเป็นนักโทษก็ต้องยอมรับระเบียบและข้อปฏิบัติของเรือนจำและของกรมราชทัณฑ์อย่างปฏิเสธไม่ได้และเชื่อว่าการถูกคุมขังในเรือนจำก็คงจะใช้เวลาไม่นานนายทักษิณก็สามารถที่จะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษใช้สิทธิ์ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เหมือนกับนักโทษทั่วไป ส่วนจะได้สิทธิ์อะไรบ้างก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะต้องดำเนินการ และเชื่อว่าไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือหรือให้อภิสิทธิ์กับนักโทษอย่างนายทักษิณมากกว่านักโทษทั่วไป เพราะคำวินิจฉัยของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในครั้งนี้น่าจะเป็นบทเรียนให้กับทุกคนในสังคมไทยครับ